สวัสดีเจ้า วันนี้ไดอารี่จะพาทุกคนไปแอ่วดอยอ่างขาง โดยใช้เส้นทางจากอำเภอไชยปราการนะเจ้า เริ่มต้นโดยเฮาลุกจากตังเจียงใหม่มา พอมาถึงโรงเรียนไชยปราการ หรือว่าธนาคารออมสินนะเจ้า มันจะมีซอยให้เลี้ยวไป พอเลี้ยวเข้ามาในซอยเจ้าก็มาเรื่อยๆ มาจนถึงหมู่บ้านต่างๆ บ้านใหม่หนองบัว ตอนนี้เราถึงบ้านใหม่หนองบัวแล้วนะเจ้า มาโดยตางที่บอกนี่เลยเจ้า เห็นป้ายกอดอยอ่างขาง นี่เราจะพ้นหมู่บ้านคนจีนแล้วเจ้า เราก็ขึ้นดอยละ ซ้ายมือนี่นะเจ้าจะเป็นม่อนแสนดาว ก็เป็นที่แอลแหมที่หนึ่งสามารถแวะเข้าไปแอลได้ สุดตางนะเจ้า มีกะหมอกกะเหมย ช่วงนี้มันเป็นช่วงฝนตกด้วยเจ้า หมอกก็เลยจะมีให้หันบ่อยๆ หนทางเส้นนี้เนิบๆนะเจ้า เป็นดอย แต่มันไม่ได้จริงอย่างมากมาย ขับง่ายอยู่เจ้า มาตุยตางขับมาเรื่อยๆนะเจ้า ส่วนมากหมู่บ้านเส้นนี้จะเป็นบ้านคนไทยเชื้อสายจีนเจ้า หันก็อากาศดีขนาด หมอกมีให้หันอยู่เรื่อยๆ แต่พอขับไปขับมาหายแซบเจ้าหมอก ซ้ายมือนี่จะเป็นจุดพักรถนะเจ้าที่ทำงอบ จากนั้นเราก็เข้าสู่หมู่บ้านผาแดงเจ้า หมู่บ้านผาแดงนี่ขึ้นชื่อเรื่องของเป็นหมู่บ้านอะโวคาโดเจ้า มีตึงกล้าพันธุ์ มีตึงผลอะโวคาโดจำหน่าย เกือบทุกสายพันธุ์เลยเจ้า เป็นแหล่งไปเลยกำแล้ว ซ้ายมือนี่ร้านกาแฟนะเจ้า แนะนำให้ลองมานั่งจิบกาแฟ อร่อยอร่อยเจ้า <laughs> เป็นจุดพักรถกลางทางถ้าขับรถเหนื่อยๆก็ก่อนจะไปถึงเนาะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะเจ้า แล้วก็เป็นจุดพักรถได้ตัว เขาก็แวะให้กำเนาะ เสร็จแล้วเขาก็ออกเดินทางต่อ มาสักหมอกจำลำนะเจ้า ก็จะมาเจอตรงนี้เลย จุดชมวิวซุยถัง หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่ ที่นี่นะเจ้า ไดอารี่คิดว่าเป็นจุดที่มีทะเลหมอกแบบบ่อยที่สุดเลย เพราะว่าตั้งที่มาเนี่ยมาเมื่อใดก็เจอ แต่พอดีวันนั้นน่ะมาขวายเจ้าเลยว่าเจอ เอาพอมาถึงตัดนี้นะเจ้า มันก็จะเป็นแยกตัววีเนาะ เราก็เลี้ยวขึ้นขวาเจ้า ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปหมู่บ้านบ้านหลวง ไปแหมสักบึดสักกำนะเจ้า ก็จะเจอทหารมีด่านอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เลี้ยวซ้ายเลยเจ้า ตอนนี้เราก็จะมาถึงดอยอ่างขางแล้วเราก็จะเจอจุดชมวิวม่อนสนเจ้าอยู่ขวามือนี่
แล้ว
ช่วงนี้ยังมาเปิดเนอะแหมสักบึดจำลำเดี๋ยวเปิ้นก็จะเปิดแล้วเจ้า แล้วก็จะเจอตังลงไปสถานีเกษตรหลวงนะเจ้า แยกนี้เลี้ยวซ้ายลงไปเลย